สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ปล่อยก่อนออกรัฐบาลไทยหามือครับพี่น้องนะครับงองวดก่อนนะไผที่ว่าตามกันกะแปดสามนับเด่นลางมาลางแม่นอีดีพี่น้องนะครับงวดนี้ตามกันต่อบ่ผู้ใดจะตามหรือบ่ตามบอกกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวสีลงให้เลขดังบนงวดนี้นะครับนอศูนย์จะมานะพี่น้องนะครับนอศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับมากันอยู่บ่พี่น้องนะครับนอเสียให้นะพี่น้องเอาไปเบิ่งกันฟันศูนย์เม็ดเดียวครับงวดนี้สำหรับบนครับพี่น้องเลขดังบนงวดนี้จะเป็นศูนย์ศูนย์จะมาครับพี่น้องศูนย์หกศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดมักบ่ครับพี่น้องนะผู้ใดมักแซ่ได้เลยครับพี่น้องเอาไว้เบิ่งกันนะเดี๋ยวสีลืมซื้อครับพี่น้องเฝ้าซื้อฟันเม็ดเดียวนะฟันศูนย์เม็ดเดียวรัฐบาลไทยงวดนี้นะบนจะมาศูนย์นะครับต่อไปเห็นคลิปไปแล้วนะครับสาธุคอยรวยทุกคนครับฟันหาลางครับงวดนี้ครับพี่น้องนะครับลางจะมาหามีหาครับงวดนี้นะครับต่อไปเห็นคลิปไปแล้วสาธุคอยรวยทุกคนขอให้บัดดีบัดสินครับฟันศูนย์เม็ดเดียวนะครับนอรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับนอไปเห็นคลิปไปแล้วนะครับนอสาธุคอยรวยทุกคนขอให้บัดดีบัดสินขอให้ถึงเลขสามโตไปน้ำกันครับพี่น้องรวยไปน้ำกันสองงวดติดแล้วเด้ออ่ะฟันศูนย์เม็ดเดียวเลยงวดนี้ครับพี่น้องนะครับศูนย์จะมางวดนี้นะครับนอศูนย์หกเจ็ดศูนย์หกแปดแล้วกับหกเจ็ดแปดครับพี่น้องนะครับไปเห็นคลิปนี้นะครับนอสาธุขอให้รวยทุกคนขอให้บัดดีบัดสินครับพี่น้องขอให้ถึงเลขสามโตกันวันนี้รวยครับ